สวัสดีครับทุกท่านครับวันนี้อยู่ในบรรยากาศนะที่ไร่ตอนนี้ก็จะมี ฝนตกปรอยๆนะครับ เป็นช่วงหน้าแล้งแต่มีฝนตกปรอยๆนะครับบรรยากาศตรงนี้ก็ สดชื่นมากๆเลยครับ ยามเช้าก็จะมีการนะครับทำกับข้าวนะ ก็ที่นี่จะไม่มีเตาแก๊สนะครับแล้วก็ จะใช้ฟืนนะใช้ฟืนเป็นหลักในการที่จะหุงหา หุงต้มกับข้าวนะครับ วันนี้ย่างปลานะครับ เป็นปลาย่าง เช้านี้นะ กับข้าวง่ายๆครับกับคนที่ใช้ชีวิตนะครับ การดำรงชีพนะครับในพื้นที่ ที่มี ธรรมชาตินะแบบนี้เราก็สามารถที่จะใช้ชีวิตได้อย่าง ไม่รีบเร่งนะครับ ต้นไม้ก็ได้รับน้ำฝนนะครับปล่อยๆก็เริ่มสดชื่นนะครับแต่ตอนนี้สังเกตดูช่วงนี้ต้นไม้ก็เริ่มผลิใบนะครับผลัดใบ สลัดใบเก่าออกนะครับบางประเภทก็ยัง ใบยังเขียวอยู่แต่ว่าต้นไม้บางประเภทก็จะ ใบเริ่มแห้งแล้วครับแล้วก็เตรียมที่จะผลิใบออกมาใหม่นะครับ ที่เห็นนี้ก็จะเป็นสมอพิเภกนะครับต้นออกแดงๆเทาๆนะฮะสีน้ำตาลน้ำตาลส่วนใบสีเหลืองนี้นะครับก็จะเป็นต้นไม้แดงอันนี้ไม้แดงนะครับ ส่วนใบสีเขียวๆนะก็จะเป็นยางนานะครับ ปลาร้อนๆนะครับย่าง ทานข้าวสวยร้อนๆนะ น้ำปลาพริกอะไรเงี้ย มันมีเรื่องหนึ่งที่ อยากจะแนะนำก็คืออันนี้คือเป็นเปลือกของมะฮอกกานีนะครับ ที่เรามาทำเป็นฟืนนะอันนี้ลูกมะฮอกกานีบางลูกก็เน่าเสียนะฮะแต่ส่วนใหญ่อันนี้คือเป็นเปลือกนะครับ เมล็ด เป็นผลนะนี่คือเป็นผลนะครับเป็นผลของมะฮอกกานี ก็จะเป็นฟืนได้อย่างดีมากๆเลยนะครับก่อไฟได้เนี่ย อันนี้ก็เนี่ยก่อไฟได้เลยนะครับ ดีมากๆนะครับ แห้งดีมากเลยครับ นั้นเราก็เอามา ก่อไฟตรงนี้ครับแล้วก็ ย่างปลาได้นะครับ อันนี้ก็เป็นต้นพันธุ์นะครับผักหวานบ้าน อันนี้ผักหวานบ้านลักษณะเป็นแบบนี้ครับ ที่เราเพาะชำ แล้วก็มีลูกค้านะฮะสั่ง ประจำนะฮะ สม่ำเสมอมาประมาณ2 ปีแล้วครับที่เราทำตรงนี้ ก็เป็น ประสบการณ์เป็นความรู้นะครับที่เราเก็บเกี่ยวมาจากการที่เราได้ สัมผัสนะครับการใช้ชีวิตแบบ ชนบทนะครับ แต่ว่า ผลิตผลของเราตรงนี้ก็ส่งค้าขายทางออนไลน์นะครับ ส่วนมากลูกค้าทางออนไลน์มากกว่า อันนี้คือสิ่งที่ ไว้สำหรับ ดำรงชีพนะครับของเรา นี่ครับผักหวานบ้านกำลังงามมากๆเลยครับพร้อมปลูกแล้วครับ นะ อันนี้ผักหวานบ้านนะครับผักหวานบ้านเป็นลักษณะแบบนี้ เมื่อกี้เรา ดูผักหวานบ้านไปรอบหนึ่งแล้วนะครับ ตอนนี้เรามาดูผักหวานป่าบ้างที่เราปลูกในไร่นะครับ บริเวณต้นนี้ ตรงนี้เป็นต้นนะครับไม้ ป่าต่างๆที่ปลูกไว้ก็จะมีการเอาผักหวานป่าเนี่ยมาปลูกนะครับไว้ตรงนี้ด้วยอันนี้คือผักหวานป่านะครับ ที่ลงไว้ตรงนี้มีอยู่ 7-8 ต้นนะครับรอดทุกต้นเลยนะครับรอดทุกต้นเลยนะ นี่ครับผักหวานป่าลักษณะเป็นแบบนี้ครับ แต่ว่ายังเล็กอยู่เนาะยังไม่มียอดอะไรที่พอที่เราจะ บริโภคได้ ต้นนี้เอามาปลูกแล้วนะครับได้ประมาณสัก1 ปีเกือบ2 ปีแล้วนะครับเกือบ2 ปีแล้ว นี่ครับ นี่คือผักหวานป่านะครับ ซึ่งค่อนข้างใช้เวลามากๆครับ แต่เราก็ปลูกไว้ครับ เพื่อให้มีนะไว้สำหรับที่เราอยากจะบริโภคนะครับ เดี๋ยวไปดูนี่ก็ใช่นะครับ เขาโตช้ามากนะครับ ก็ไม่ได้รดน้ำอะไรฮะปล่อยตามมีตามเกิด เขาก็ทนมากๆนะครับผักหวานป่า นี่ครับ นี่คือผักหวานป่านะครับ มีหลายต้นนะครับ ต่อไปเรามาดูนี่คือขี้เหล็กนะครับ ตรงนี้เป็นขี้เหล็กนะครับ ก็มีหลายต้นเหมือนกัน ยังไม่แต่งกิ่ง ให้ดูยอดนิดหนึ่งเนี่ยยอดขี้เหล็ก ก็มีหลายต้นมากนะครับ ฝนตกปรอยๆนิดๆนะครับ ก็เป็นอะไรที่ ทำให้บรรยากาศตรงนี้นะครับ สดชื่นขึ้นมาเยอะเลยครับ ตรงนี้เราจะเห็นนะก็จะมีกระเจี๊ยบ กระเจี๊ยบเนี่ยเราต้องตัดต้นแล้วครับ เดี๋ยวอีกหน่อยต้องตัดนะครับ กระเจี๊ยบเนี่ย เขาสุก ผลเริ่มมีเมล็ดแล้วนะครับ แก่เต็มที่แล้วครับ เก็บเอาเมล็ดแล้วก็เอาเปลือกตรงนี้เอามาต้มน้ำกระเจี๊ยบได้ครับ มีหลายต้นมากนะครับ มะม่วงครับ เริ่มมีออกดอกนะครับ นี่ฮะ ดอกมะม่วงครับ แต่เจอฝนแบบนี้ไม่แน่ใจว่าจะเหลือหรือไม่ นะ อาจจะไม่รอดก็ได้ครับ <laughs> อาจจะร่วงหมดเลย มะม่วงนะปลูกไว้ 2-3 ปีแล้วครับ อันนี้มะนาวครับมะนาวกำลังออกดอกเลยครับ ออกดอกเยอะมากเลยครับมะนาว นี่ครับ ออกดอก ทั่วต้นเลยนะครับ ถือว่าออกดอกดีมากนะครับมะนาว ก็แล้งมากเราก็อัดน้ำนะครับ ทำให้เขามีดอกขึ้นมานะครับนี่ น่าจะติดดีนะครับมะนาวนะครับ ก็มีไว้นะครับหลายต้นอยู่ครับ ปลูกไว้ แบ่งๆกันทานนะครับ นี่ครับ โอ้โห ดอกเพียบเลยครับ บรรยากาศตอนนี้ฝนตกปล่อยๆเลยครับผู้ชมครับ อันนี้ลำไยครับ ก็อีกหน่อยก็ได้ผลนะครับ ประสานนิดนึงนะให้เขาออกลูก อันนี้ก็มะกรูดนะครับ ก็ไว้ต้มยำนะครับ มีอยู่ 2-3 ต้นนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นลิ้นฟ้านะฮะ มีเยอะมากนะครับลิ้นฟ้าที่นี่ มีต้นทั้งที่มีผลผลิตแล้ว แล้วก็กำลังเพิ่งเติบโตนะครับ อันนี้ก็เป็นข่านะข่าก็มีเยอะเหมือนกันครับ นี่ก็ต้นไม้ทั่วไปที่เราปลูกไว้นะครับ กันเกาบ้างยางนาบ้างสมอพิเภกบ้างมะฮอกกานีบ้างนะครับ ตะเคียนบ้าง ปนกันนะครับ ในพื้นที่ อันนี้ตะเคียนนะครับเพิ่งปลูกได้ประมาณ2 ปีครับ ตะเคียนก็ปลูกเพิ่มไปนะฮะฝนเริ่มแรงขึ้นเรื่อยๆครับ อันนี้ก็เป็นกันเกลานะครับ ไม้กันเกลาหรือต้นกันเกลา ต้นตำเสาหรือต้นมันปลาแล้วแต่นะฮะบางที่เรียกต่างๆกันนะครับ อีกหน่อยก็ดอกออกดอกดอกหอมมากๆนะครับกันเกลา ทุกคนให้ความสนใจเรื่องอยากได้เมล็ดพันธุ์แล้วก็ต้นพันธุ์นะครับ ปีนี้ยังไม่ได้เพาะเลยครับ อันนี้ ต้นหว้านะครับ ต้นหว้าหว้าลูกใหญ่นะครับอันนี้เป็นน่าจะเป็นหว้าป่านะเป็นหว้าป่านะครับ ก็ มาปลูกไว้หลายต้นอยู่นะครับ ไว้กินลูกครับ แล้วก็เป็นอาหารของนกด้วยนะครับ นกก็จะมากินลูกหว้านะครับ ที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้คือมะฮอกกานีครับ ต้นเล็กๆนะฮะอายุ2 ปีกว่าๆนะครับ เนี่ยสูงขึ้นนะครับมะฮอกกานี แปลงเพาะพันธุ์นะครับ ผักหวานบ้านก็ โชคดีมากเลยได้ฝนได้น้ำทำให้อากาศเย็นขึ้นนะครับ เขาก็จะติดดีมากนะครับ นะนี่ก็ ค่อยๆนะครับ ไล่ ทำการเพาะพันธุ์ผักหวานบ้านไปเรื่อยๆนะครับ นี่ก็แตกใบอ่อนแล้วนะฮะ ปักชำได้ประมาณสัก10 กว่าวัน ก็มีฝักใหม่ๆนะครับ เป็นเอากิ่งสดนะฮะมาชำเลยครับ จุดนี้ก็เป็นการเอาพวกเศษใบไม้ฮะมากองไว้ครับ เศษใบไม้เยอะมากครับ ยังมีอีกเยอะเลยนะฮะ เนื่องจากเรามีต้นไม้ใหญ่เยอะนะครับ ก็เลย ได้เก็บนะฮะ ใบไม้เศษใบไม้ต่างๆเนี่ยมากองไว้ เรากองไว้หลายจุดนะครับ อันนี้ก็กองไว้นะครับ ก็ไว้ทำดินปลูกต้นไม้ต่อไปครับ มีใบไม้ให้เก็บตลอดนะครับ ไว้ดินสำหรับเพาะพันธุ์ต้นไม้ฮะเป็นดินปลูกต้นไม้แบบนี้ครับ เอามาผสมกับพวกแกลบดำ ทำไปเรื่อยๆครับ เราก็จะเห็นนะ ไผ่ก็มีความจำเป็นนะครับ เราก็มีไผ่สองสามแบบสองสามชนิดนะครับ นะครับ นี่บรรยากาศนะครับ ทั่วไปโดยรวมๆนะครับ ที่ไร่ สำหรับคนที่ชอบปลูกไม้ป่าไม้ยืนต้นนะครับ ใช้ชีวิตแบบบ้านๆ วันนี้ก็ขอ แบ่งปันนะครับ ไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณมากที่ตามครับ แล้วพบกันนะฮะในคลิปต่อๆไปครับ ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่าง ขอบคุณ ขอบคุณ และขอบคุณครับ สวัสดีครับ